ครับก็สำหรับชาติพันธุ์ม้งหรือว่าคนม้งก็มีดนตรีก็มี อุปกรณ์หรือว่าเครื่องดนตรีพี่น้องม้งก็ก็มีอยู่เท่าที่ ผมศึกษามาแต่ก็ผมก็จะคงศึกษาคงยังไม่ยังไม่ทั่วถึง ดีเท่าไหร่แล้วก็คือก็มีอยู่หลักๆก็คือมีแคนเนาะขลุ่ยก็มี ซอของม้งก็มีแล้วก็มี ที่เขาเรียกว่ายาแล้วเป่าใบไม้พี่น้องม้งก็เป่าได้ก็เครื่องดนตรีก็มี กลองก็มีแต่ก็จะใช้แต่ละแต่ละอย่าง เป็นเครื่องดนตรีก็ ครับครับแล้ว เครื่องดนตรีก็หลายอย่างแต่ผมเท่าที่ผมศึกษามาก็ยังผมก็ไม่ค่อยรู้ทั่วถึงเท่าไหร่เรื่องดนตรีนะครับ
เครื่องดนตรีของคนชนเผ่าม้ง ที่มีมาแต่โบราณกาลนั่นก็มีหลากหลายอย่าง แต่ว่าดนตรีเหล่านั้นดูเหมือนว่ากำลังจะสูญหายไปจากวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ แคนก็เป็นเครื่องดนตรีอีกประเภทหนึ่ง แคนหรือภาษาม้งเรียกว่าเข่งหรือว่าแคน เข่งหรือแคนก็เป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากลำไม้ไผ่และไม้เนื้อแข็ง ถือได้ว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยลำไม้ไผ่ทะลุปล้องหกอัน แต่ละอันมีขนาดและความยาวบ่เท่ากัน กับลำไม้เนื้อแข็งซึ่งมี ปากกลมเป็นไม้เนื้อแดงหรือภาษาม้งเรียกว่าดงจือเป๋ เมื่อเป่าหรือสูดลมเข้าออกก็จะให้เสียงไพเราะต่อเนื่องกัน ลำไม้ไผ่แต่ละอันก็มีชื่อเรียกเฉพาะของตัวเองเช่นดีลัวดีไล่ดีเซ็งดีตือดีจู้
ค่ะนี่ก็จะเป็นเยาวชนจากหนองหล่มนะคะของ
ค่ะของ
ที่นี่เอง
อ่าพี่น้องชาวม้งลูกหลานของบ้านปางม่วง
ค่ะ
ที่ไปเรียนที่โรงเรียนหนองหล่มนะคะ
คนม้งจะใช้แคนหรือเข่ง
ก็ยังรักษาประเพณีวัฒนธรรมของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ได้สืบสานกันมา
ในพิธีงานศพเป็นหลัก โดยเป็นเครื่องนำทาง ดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่ปรโลก หรือแดนของบรรพบุรุษ ฉะนั้นในธรรมเนียมม้งจึงห้ามบ่ฮื้อฝึกเป่าแคนภายในบ้าน
ช่างภาพคะขอขยับมาทางทิศเหนือหน่อยนะคะ
ส่วนใหญ่จะฝึกในตีตีห่างไกลจากหมู่บ้าน ซึ่งมักจะเป็นตีพำนักพักพิงตามไร่ตามสวน
ไม่ใช่สิ ทิศตะวันออก <laughs> ทิศตะวันตก
เพียงเต่าอัน
<laughs> ขยับมาทิศไหนเป็นทิศไหนเนี่ย
การเป่าแคนนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป่าเฉยๆนะคะ ต้องมีท่าทางลีลาประกอบด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะมีลีลาสวยงามนะคะ ถ้าพี่น้องทางอีสานของเราก็มีเป่าแคนแต่ไม่มีลีลามากเท่านี้นะคะ
เป็นการเป่าแคนกันคนละแบบนะคะ
ค่ะ แคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
ค่ะแคนที่นี่ก็จะมีอยู่หลายขนาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ก็มีหมดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าผู้ที่เป่านั้นเขาจะถนัดเป่าเล็กหรือว่ากลางใหญ่นะคะ
อ่ะ ค่ะ การเป่าแคนนี้เราจะเป่ากันในพิธีไหนบ้างอะคะน้อง
การเป่าแคนนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ในหลาย ๆ พิธีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปีใหม่นะคะ ปีใหม่ม้งหรือว่าในช่วงมีงาน
งานรื่นเริง
ค่ะงานรื่นเริง
ยกเว้นงานที่ ขาวดำใช่ป่ะ
ขาวดำก็มีค่ะ
ขาวดำก็มีเหรอฮะ
ค่ะขาวดำเป็นการเป่าเพื่อที่จะนำส่งวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
อ๋อค่ะ เพราะ อ๋อเป็นการส่งวิญญาณให้กับผู้เสียชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะหมายความว่าแคนนี่เราใช้ทุกทุกพิธี
ทุก ใช่ค่ะ ทุกพิธีทุกเทศกาล
เลี้ยงผีได้ไหม ไม่มีใช่ไหมคะอ๋ออ๋อจะไม่มีเป่าเนาะแต่ว่างานขาวดำงานเสียชีวิตงานปลงศพนี่เราใช้ได้
ค่ะมี ใช้ได้แต่ว่าบทเพลง
อืมค่ะนี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะคะเนี่ย
ค่ะแต่ว่าบทเพลงในการเป่าก็จะแตกต่างกันไปเขาจะมีเป็นบทเพลง
อ๋อค่ะอยู่ที่บทเพลงใช่ไหมคะว่าอ่าเหมาะสมกับงานไหน
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ในการเป่านี้ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกพอสมควรนะคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าการเป่าแคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะดูท่าทางดูลีลานะคะ ตีลังกายังไงก็มี <laughs> คนที่ไม่แข็งแรงจริงก็ทำไม่ได้อีกนะคะสุขภาพต้องแข็งแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นลีลาที่สวยงามนะคะ
ค่ะ ในการเป่านี้ก็สามารถเป่าได้ทุกช่วงทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถเป่าได้หมดค่ะ ก็อยู่ที่การฝึกฝนว่าคนใดสนใจที่จะมาเรียนรู้ค่ะ
ค่ะโอ้เป็นวิธีเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่น่าจะ รักษาไว้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs>
<laughs>
หลังจากนี้นะคะ ชุดการแสดงแม่บ้านนะคะ เตรียมตัวด้วยนะคะ
แสดงว่าพี่น้องชาวม้งนี่เราก็ยังเหนียวแน่นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอยู่
ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมดีจังเลย
เมื่อใดที่มีการรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีๆค่ะ ก็จะมีการนำวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งดีงามของม้งออกมาใช้ออกมาเล่าสู่คนอื่นให้เขาได้เห็นค่ะ
ค่ะ ดีจังเลยอะค่ะอ่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแบบเป็นการแสดงอ่าหรือการละเล่นต่างๆเนี่ยเราก็จะได้นำมาแสดงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ และคิดว่าปีหน้านะคะ ก็คงจะมีอีกใช่ไหมคะ
ปีหน้าแน่นอนเลยค่ะเพราะปีนี้เราประสบผลสำเร็จนะคะ
ค่ะ
<laughs> การจัดการท่องเที่ยวของเรานะคะโดยวิถีชนเผ่าเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสนใจนะคะ อ่ะขอเสียงปรบมือให้นักแสดงหน่อยค่ะ
ค่ะ